ทำอะไรอยู่อะ
เนี่ยกำลังวางแผนการเงินอยู่อะ
โอ้โห อะไรเนี่ยตัวเลขยุบยับไปหมดเลย ทำมากี่วันแล้ว
ทำมา3 วันแล้วยังไม่เสร็จสักที
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีแอปพลิเคชันที่ช่วยคำนวณพวกเนี้ยไม่ต้องมาทำในตารางเขียวๆแล้ว3 นาทีเสร็จ
เอ้าแอปอะไรอะ
แอป FINNOMENA ไง
เอาแล้วแอป FINNOMENA ทำอะไรได้มั่งอะ
แอป FINNOMENA มีเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยคำนวณเนี่ยชื่อว่า FINNOMENA Wealth Path
FINNOMENA Wealth Path คืออะไรอะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าคืออะไร ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ในปัจจุบันนี้ค่ะเริ่มมีสื่อเกี่ยวกับการลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ แต่รู้ไหมคะว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับการวางแผนการลงทุนมากเท่าที่ควรทำไมถึงเป็นแบบนั้นเราได้ลองไป search keyword ต่างๆใน Google ดูนะคะ ก็พบว่าคนที่อยากรวยเนี่ยมักจะ search เกี่ยวกับงาน อาชีพ หรือว่าธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ได้ดี มากกว่าการวางแผนการลงทุน แต่ว่าการวางแผนการลงทุนเนี่ยก็เป็นอีกทางที่ทำให้เราสามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกทางที่ทำให้เราสามารถช่วยลดแรงในการทำเงินให้เงินมาทำงานแทนเราได้ค่ะ และในวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งเครื่องมือค่ะ ที่จะทำให้การวางแผนการลงทุนของทุกคนเนี่ยง่ายมากขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะแอป FINNOMENA เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ กดไปที่ 1 เมนูพอร์ตด้านล่างค่ะ 2 กดลองใช้ FINNOMENA Port 3 เลือกแผน Goal เพื่อเก็บเงินให้ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการ โดยเครื่องมือที่ได้พูดถึงไปตอนต้นเนี่ยอยู่ในแผนนี้นี่เองค่ะ 4 เลือกเป้าหมายและเงินที่ต้องการ สุดท้ายนะคะ เราจะได้หน้าตาของ FINNOMENA Wealth Path หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่า FINNOMENA Wealth Path เนี่ยบอกอะไรเราบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยบอกเราว่าเป้าหมายที่เราตั้งมาเมื่อสักครู่เนี่ยมีโอกาสไปถึงเป้าหมายหรือเปล่า ซึ่งถ้าระบบขึ้นมาว่ามีโอกาสสูงที่คุณจะถึงเป้าหมาย ก็แปลว่าคุณได้วางแผนการเงินได้เหมาะสมกับตัวคุณเองแล้วค่ะ แต่ถ้าขึ้นว่าโอกาสต่ำที่คุณจะถึงเป้าหมาย ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าระบบ FINNOMENA Wealth Path เนี่ยก็จะคำนวณให้ว่าคุณควรเพิ่มระยะการเวลาลงทุนเป็นจำนวนกี่ปี หรือว่าควรเพิ่มจำนวนเงินที่ใช้ลงทุนเป็นจำนวนเท่าไหร่ เพียงเท่านี้ก็จะเปลี่ยนแผนการลงทุนที่ไม่สำเร็จให้เป็นแผนที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ด้วย FINNOMENA Wealth Path ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการเริ่มต้นวางแผนการลงทุนเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เรามีเครื่องมือที่ดีก็จะทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายที่ต้องการได้ค่ะ ดังนั้นการที่เราใช้แรงเพื่อทำงานแลกกับเงินมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไป เพราะว่าเราสามารถใช้เงินทำงานแทนเราได้ผ่านการลงทุนค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ